เดี๋ยวดื่มไปทางโน้นนะที่เป็นถังน้ำแข็งนะสี สีน้ำเงินกับสีออกส้มๆนะโลกนะที่นั่น ที่นั่นก็จะมี นอกจากน้ำดื่มก็มีอาหารภัตตาหารเต็มที่เลยนะลูก ก๋วยเตี๋ยวทะเลรู้สึกว่าจะขายดีนะ นะอร่อย นะเพราะว่าทำอาหารขึ้นชื่อ ไปที่ไหนที่ไหนก็หมดนะ ไปบริการที่ไหนก็หมดเพราะว่าออกทีวีออกโทรทัศน์เป็นประจำไปล้างก่อนนะลูกอย่า อย่า อย่ามาติดเพื่อนอีกนะเพื่อนทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็มีข้าวต้มด้วยนะครับ นักเรียนคนใดถ้าไม่ชอบเผ็ดนะลูกมีข้าวต้มให้ แม่ครัวจากทางวัดก็กำลังหิ้วหม้อข้าวต้มลงมาแล้ว อันนี้ก็เอาได้เต็มที่เลยลูกให้อิ่มเต็มที่เลย รองเท้าก็อย่าลืมนะลูกรองเท้าเราถุงเท้ารองเท้าเรา อ่า ก็ของใครของมันนะลูก เห็นของเพื่อนดีๆมันก็ไปสวมของเพื่อนเป็นของเพื่อนไปใช้ไม่ได้นะลูก ของใครก็ของมันอ้าว เอาแม่ครัวยกข้าวต้มมาแล้วข้าวต้มนะลูกเต็มที่เลย